สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องอดิศรชาแนลในแนว YouTube เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาตอบคำถามนะครับจาก ช่องของ ครูอ้วนชวนชิมนะครับ ช่องนี้ก็ถือว่า มีอาหารอร่อยๆให้ทานทุกๆวันเลยนะครับเข้าไปแล้วก็หิวเลยนะครับสำหรับช่องของครูอ้วนชวนชิมนะครับ ซึ่ง ครูอ้วนชวนชิมนะครับก็มีคำถามเข้ามานะครับว่า ตอนนี้รออย่างเดียวยังมีความหวังค่ะนะครับรหัสพิน รอรหัสพินเพราะว่าเพิ่งผ่านกฎไป ไม่รู้จะนานไหมกว่าจะได้นะครับในตรงนี้นะครับเกี่ยวกับ ทางรหัสพินนะครับหลังจากที่เราสะสมเหรียญ ครบสิบเหรียญนะครับก็คือเปิดสร้างรายได้มาได้ผ่านกฎ YouTube เปิดสร้างรายได้มาได้สะสมเหรียญครบ สิบเหรียญก็จะมีจดหมายพินแจ้งมาให้เราทราบนะครับว่า เราส่งพินให้คุณนะครับประมาณในวันที่เท่านั้นเท่านั้นนะครับคุณจะได้รับพินภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์หลังจากได้รับพินแล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยการกรอกรหัสพินนั้นลงไปนะครับ ซึ่งแต่ละช่องก็ไม่เหมือนกันนะครับว่า จะได้รับเร็วหรือช้าแค่ไหนนะครับขึ้นอยู่กับว่า ช่องของเรา ผิดกฎอะไรไหมนะครับหรือว่าไม่ผิดกฎนะครับถ้าช่องไหนที่สะอาดบริสุทธิ์ไม่ผิดกฎก็ สามารถที่จะ ผ่านแล้วก็รับพินได้ เร็วยิ่งขึ้นนะครับหรือว่า บางท่านบางคนนะครับอาจจะกรอกที่อยู่ไม่ชัดเจนก็จะได้รับช้าเหมือนกันนะครับในตรงนี้มันมีหลายสาเหตุนะครับ อาจจะกรอกที่อยู่ไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าพินเขาจะส่งมาในลักษณะของจดหมายทางไปรษณีย์นั่นเองนะครับถ้าเรากรอกที่อยู่ไม่ชัดเจนนะครับก็จะได้ รหัสพินช้านะครับหรือว่าไม่ได้รับเลยก็ได้นะครับ ในตรงนี้นะครับซึ่งของผมนะครับก็ได้รับ ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ เกือบหนึ่งเดือนนะครับที่ได้รับพินมาแล้วก็กรอกลงใน Google AdSense แล้วก็ สะสมเหรียญไปเรื่อยๆนะครับในตรงนี้ซึ่ง ทาง YouTube ก็จะได้ ทำการชำระเงินของเรา นะครับเข้าใน Google AdSense นะครับเมื่อเรายืนยันตัวตนด้วยรหัสพินแล้ว นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีการกรอก หมายเลขบัญชีธนาคารนั่นเองนะครับเป็นตามลำดับขั้นตอนนะครับของทาง YouTube นะครับสำหรับท่านใดที่เข้าใจมาถึงขั้นนี้แล้วก็สามารถที่จะ เปิดสร้างรายได้แล้วก็รับรายได้จากทาง YouTube ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ขอตอบนะครับจากช่องครูอ้วนชวนชิมนะครับว่า แต่ละช่องไม่เหมือนกันนะครับ ในการส่งจดหมายพินจะช้า หรือเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับ หลายสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากช่องจากคลิปหรือว่า จากที่อยู่ไม่ชัดเจนนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่มีปัญหาเหล่านี้ก็ จะได้รับภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปจากช่องอดิศรชาแนลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
อย่าลืมกด subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ